เปปป้าแต่งตัวอะไรของหนูเนี่ย
เป็นเวนสเดย์
เฮ้ ย มีมือหลุดเอามือจริงวะเนี่ยลูก
อันนี้เป็นของปลอม
มือของปลอมเหรอคะโอ้แล้วแต่งชุดอ๋อเตรียมตัวฮาโลวีนเหรอลูกเหรอ
เป็นอันนี้คือชุดแดนสเดย์
เวนส์เดย์เหรอคะ
อ๋อ
เวนสเดย์
แล้วแม่ก็กินอย่างเดียวเลย
ก็พี่ เอฟ ซี เขาส่งอันนี้มาให้เป็นเค้กมาให้ย้อนหลังวันเกิดเธอไง
อ่า
แล้วก็ส่งอันนี้มาเป็นเค้กดูไบ
อ่าเป็นช็อกโกแลตดูไบ
แม่ค่ะ
ใช่เป็นช็อกโกแลตดูไบเห็นเขาแบบฮิตกันมากก็เลยแบบว่าอยากลองกินเหมือนกัน
อ่า
อันนี้เขาส่งมาให้น้องเปปป้าด้วยนะเขาทำเป็นรูปหัวใจเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อน่ารักเป็นกล่องเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ
อื ม
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆด้วย
สวัสดีค่ะเอาพี่มือสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะนี่ต้องเอามือมือมือมามือไหว้ด้วยสวัสดีค่ะ
<laughs> มาระหว่างไปบ้านนี้ก็คือแม่ขอลองกินนี่ก่อนเลยช็อกโกแลตดูไบอันเนี้ยเขาจะแยกมาให้นะปกติเขาจะเหมือนทำแบบเป็นไส้มาเลยเนี่ยเขาก็จะมีไส้มาให้แบบนี้เลย
เอาเป็นไส้เป็นกระปุกมาเหรอ
ใช่เป็นกระปุกมาอันนี้เราแช่เย็นไว้มันก็เลยจะ
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
อันนี้เป็นเส้นคูนาฟ่ากับน่าจะเป็นถั่วพิสตาชิโออ่
อ๋อคือ
แต่ว่าหนู
า
เขาแยกไส้มาใช่ไหมอันนี้เป็น
ขอลองกินได้ไหมอ่ะ
ใช่
ช็อกโกแลตแผ่นๆเหรอไหนดูดิ
ใช่เอาไปป้าลองกินสิ
อ๋อช็อกโกแลตเข้ามาเป็นแผ่นๆให้ปาดเหรอ
ใช่
หึ
อร่อยไม่มีไส้
ไม่มีไส้อ๋อ
อ๋อก็ไส้มันอยู่นี่ไงลูก
<laughs> ต้องเอาไส้ไปทาด้วยลูก
มันต้องเอาไส้ไปทาลูกอ่ะหนูจะกินแต่ช็อกโกแลตใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวแม่ลองกินแบบว่าทามั่ง
เออ อ่าอ่า อุ้ย
อู้อู้จะบอกว่าอันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยนะที่กินช็อกโกแลตดูไบเห็นเขาฮิตกันมานานแล้ว
เยอะมากแม่ เออเราสองคนไม่เคยกินเลย
ใช่อ่ะลองเลย
แต่ว่าหนูเคยกินตอนเด็กๆแล้วอ่ะ
อืม
หนูเคยกิน <laughs> หนูเคยกินตอนเด็กๆ
แล้วอันนี้โตแล้วเหรอลูก
<laughs> หนูเคยกินตอนไหนอะตอนเด็ก
อืม
ตอนสองขวบ
เธอ
อ๋อสองขวบ
อืม คือช็อกโกแลตอ่ะอันเนี้ยจะไม่หวานมากแต่กินกับตัวไส้เขาอ่ะที่เป็นเส้นคูนาฟ่า
อืม
อร่อยมากมันจะหวานกำลังดีมันมีความหอมถั่วพิสตาชิโอด้วย
เหรอ
ใช่
เออก็ดีนะแยกไส้มาเลยใส่ไส้เยอะใครชอบไส้เยอะไส้น้อยเนาะ
อืม เผื่อใครแบบไม่ชอบกินหวานมากก็ใส่ไส้น้อยๆเอา
เออมาเป็นกระปุกเออลืมบอกเลยเขาพี่เชี่ยวชื่อร้านนี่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 เอามา
อืมซันนี่เบล
นี่เขาชื่อร้าน Sunny Bill นะร้านเนี้ยเราเคยไปถ่ายไอ้นี่เนาะไอ้ทิมเบอร์ลิง
พิมเบอร์ลินเขาจะบอกว่าร้านเนี้ย
เป็นกระแสดังมากตอนนั้น
ทำขนมอร่อยเยอะมากแล้วพี่เขาก็เอ็นดูไงเห็นเธอลงคลิปวันเกิดไปเขาส่งเค้กมาให้แบบนี้เลยน่ารักมาก
ใช่ เออพี่เขารู้จากคลิปเราไงว่าเออเป็นวันเกิดเราแล้วก็เลยส่งเค้กมาให้ย้อนหลังเนาะน่ารักมากเลยพี่เขาเอ็นดูเรา
ใช่อันเนี้ย เดี๋ยวให้เธอเปิดก่อนเพราะว่าไม่กล้าตัดเนี่ย
นะลองลองลองดึงนี่ลองดึงดิแม่เขาจะเป็นเหมือนครีมกับ
ลองเลยใช่ไหม
คูนาฟ่าปะแล้วก็เป็นช็อกโกแลต
ใช่คูนาฟ่าแล้วก็เป็นแบบถั่วพิสตาชิโอโรยอยู่ข้างบนด้วยเป็นช็อกโกแลตด้วย
เฮ้ยน่ากินมากเลย น่ากินมากเลยแม่ตัดเลย
เราตัดยังไงดีเราดูมีดดิ
โหแล้วเอามีด <laughs> มีดอิโต้เลย
หนูอยากเอาในอันไหนคะอยากกินสีขาว
ตรงสีขาว
เอาสีขาวเอา
อ๋อโอเคค่ะได้เลยได้
Happy Birthday Happy Birthday เอาไปเออแล้วเขาก็ไม่เอามือลงจากหัวด้วยนะ
เลย อ่าโอเคเร็วๆโอ้ดูดูดูความเด็กแบบกินหั่นหั่นฝั่งไหนดีอะป๊า
เออ อ่ะหั่นเลยหั่นไปเลยหั่นไปเลย
หั่นกลางเลยนะ
หั่นเออหั่นไปเลย แล้วแต่เธอจะสับก็ได้เอ้า <laughs> เอามีดมาซะเหมือนจะสับไก่เลย <laughs> อุ้ย
อ๋อช็อกโกแลตนี่ไงอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงเห็นไหมช็อกโกแลตมันแตก
ข้างบนน่าจะกรอบๆอุ้ยนั่นไงกรอบจริงด้วย
ใช่เขาว่ามัน
คือแตกโบ๊ะเลยอ่ะ
feel เหมือนอันเนี้ยแหละแต่เหมือนพี่เขาทำมาเป็นก้อนเป็นเค้กเป็นปอนด์นะให้เราไง
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นจริงเออเนี่ยเห็นชัดเลยเห็นชัดเลยเนี่ย
อ๋อ เออเห็นไหมเห็นอย่างงี้
ว่า
เป็นคูนาฟ่าเป็นเค้กช็อกโกแลตอยู่ข้างล่างนะแล้วก็เป็นคูนาฟ่าเป็นครีมไม่รู้ครีมอะไรนะเดี๋ยวลองกินดูแล้วก็
หมดแล้ว
ใช่แล้วก็เขาโรยช็อกโกแลตกรอบๆแล้วก็พิสตาชิโอข้างบนมา
ช็อกโกแลตกรอบๆอ่าประมาณนี้โอ้ก้อนหนึ่งเออเป็นไอเดียใครอยากแบบ
อ่า
happy birthday เนาะ
ใช่แบบให้แบบทันกระแสด้วยช่วงนี้ก็สั่งได้เลย
อ่า อ่าเดี๋ยวลองกินดูดิแม่
มามา
อือหือ
อืมพออืม
ครีมรสชาติเป็นไงอ่ะครีมออกเขียว
คือมันจะสี texture เลยค่ะตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนเค้กแบบนุ่มๆแล้วก็มีความหอมของพิสตาชิโอตรงนี้แล้วก็ครีมตรงเนี้ยแล้วกินกับเหมือน dark chocolate ข้างบนอ่ะ
ๆเขาเป็นครีมอะไรแม่ครีมอะไร
มาลองชิมมา
แล้วแล้วข้างล่างสุดเป็น
เหมือนน่าจะตัวเดียวกับอันสีเขียวๆอ่ะ
หรอแต่มาปั่นเป็นครีมเหรอ
แต่เนื้อครีมมัน เออเนื้อครีมที่เขาตีมามันจะแบบฟูๆนุ่มๆกว่า
อ๋อ
อ่ะ
หวานมากไหม
ถ้าส่วนตัวเขานะก็คือหวานกำลังดีแต่ถ้าคนที่แบบชอบกินหวานกว่านี้จะต้องแบบว่า
อืม
บอกเขาก็ได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวคือโอเคแล้วไม่หวานไปกินได้เรื่อยๆใช่
อืมแต่จริงๆอ่ะเค้กก็ต้องไม่หวานมากเนาะส่วนตัวพี่นะเพราะว่า
อืมเดี๋ยวมันเลี่ยนไงอืม
ถ้าเค้กหวานมากเออ อันนี้แม่ลองกินอันนี้ให้ดูสิอันนี้เขาส่งมาให้น้องเปปป้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้มามีฉีกให้ดูนะโอเคไหมโอ้ย
มา
<laughs> เหลืออดแล้วลูก
อ๋ออันนี้ที่พี่เขาทำมาให้ไปป้าเป็น รูปหัวใจเนี่ยเห็นไหมอื
อ่าเป็นก้อนอย่างนี้อ่ะแม่ลองหักเลยป้าป้าว่าอันนี้มีไส้แน่นอน
ม ของเด็กน้อย
ที่อุ้ยนั่นไง
อ๋อนี่ไงเห็นไหมเปป้าอ๋อเขามีไส้อยู่ข้างในแบบนี้เห็นไหมคะ
เออ เออใช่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 นี่เขาฮิตฮิตกันก็คือมีไส้ข้างในนะใช่ไหม่แต่ร้านนี้เขาฉีกไงเขาแหวกแนวเขาเอาไส้มา
เออ ใช อืมเขาทำมาให้แบบปาดไส้เองเออ
อืม อืมเปปป้าลองชิมไหมคะลูกเอาไหม
เอาไหม
แล้วทำไมล่าสุดเป็นบราวนี่เหลืออ่ะ
ไม่เอา นางไม่ชอบสีเขียวนางกลัวเป็นผัก
คล้ายๆบราวนี่ลูกแต่เป็นเนื้อเค้กนุ่มๆอืม
เออ เออให้พี่มือกินด้วยไหมคะลูกให้พี่มือกินด้วยไหม
เขากินไม่ได้เดี๋ยวมันเปื้อน
<laughs> ดูดิดูดิโอ้โห
เฮ้ยเป็นผีเขาต้องแลบลิ้นนะไหนแลบลิ้นดิ
เหมือนเวนส์เดย์เลย แล้วลิ้นดิ แหม
เออ
<laughs> ผีช็อกโกแลตติดฟันวะ <laughs> แล้วไว้ผมหน้าม้าเหมือนกันเลยล่ะ
แล้วดูนี่เปียอยู่กับหย่อมนึง
เขาถ้าเขาให้กับเป็นของจริงอ่ะเขาจะพูดได้ด้วยแล้วก็เดินได้ด้วย
อ๋อเขาจะทำอย่างนี้เปล่ากุ๊กกุ๊กกิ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 ๊กอย่างนี้เปล่า
อ๋อ
เดินอย่างนี้แล้วมันก็สามารถพูดได้ด้วยนะมันของจริงอ่ะ
ใช่ไหมเออ
อ๋
แต่อันนี้คือ
อ๋อ
อ
ของปลอมเขาพูดไม่ได้
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อจินตนาการเขาเยอะจริง <laughs> เนี่ยอันเนี้ยเป็น
เดี๋ยวเราแบบทิ้งรายละเอียดไว้ให้ดีกว่าเผื่อทักไปสอบถามกัน
เป็น เป็นไส้คูนาฟ่าแบบเป็นกระปุกกระปุกแบบนี้เลยนะทุกคนแล้วก็มาทาช็อกโกแลตแผ่นๆที่แผ่นๆนี้เขาก็มีขายนะ
ใช่ดูเหมือนแบบเขาน่าจะขายกันเป็นเซตนั่นแหละอืม
น่าจะน่าจะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองทักไปถามดูอันนี้ผมก็พี่เขาส่งมาให้ชิมไง
ใช่ ส่งมาแบบเป็นแบบเค้กวันเกิดให้เธอไงแล้วก็ส่งขนมมาเผื่อเขากับเปปป้าด้วยก็ต้องแบบขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อนอุปกรณ์เยอะมากขอบคุณมากเลยนะคะที่เอ็นดูแบบเอ็นดูพวกเราขอบคุณก่อนค่ะ
ไม่รู้อะ เออ อ่า อ่าไปป้าไปป้าทุจ้าก่อนจุ๊บจุ๊บได้จุ๊บจุ๊บได้
<laughs>
เอ้ยยีฟันให้ดูด้วยนี่
เออเนี่ยดู
<laughs> เป็น
ดูความความอร่อยเนี่ย ดูดูดูเด็กคนนี้ดิกินไม่พูดไม่จากับพ่อกับแม่แล้ว
เออเออ ชอบมาก
เป็นไงรสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะช็อกโกแลตอะ
ผมผมอีกหน่อย
ขมขมอินหน่อยอ๋อแต่เด็กกินได้เนี่ยเห็นไหมอืม
ขมๆนิดหน่อยอ๋อแต่ว่า เออแสดงว่าขมแบบเด็กกินได้ก็โอเคนะ
ใช่ เพราะว่าส่วนตัวเขาก็เป็นคนที่แบบไม่ได้กินช็อกโกแลตขมมาก
อ่า
ก็กินได้
อ่า
อืมเพราะว่ามันจะตัดรสกันพอดีแบบมีหวานหวานขมขมๆนิดนึง
อ่าประมาณนี้
ถ้าใครอยากกินก็ลองทักไปถามเขาได้นะร้าน Sunny Brew เนาะ
อันนี้เราไม่รู้ราคาจริงๆต้องขอโทษด้วยเพราะว่าพี่เขาส่งมาให้
อืม พี่เขาส่งมาให้ ก็เดี๋ยวเราไปถามราคาแล้วก็เดี๋ยวใส่คอมเมนต์มาให้แล้วกันแบบซิงค์ช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะเอาวันนี้บ๊ายบายพี่ๆก่อนค่ะ
อืม ใช่ บายบายอ่ะมือดิบายบายได้บายบายอันนี้ป้าติดหัวไว้
บ๊ายบา ย เอาเวนส์เดย์ต้องเต้นยังไง
งม
อ๋อแดนแดนแดนเจมาแดนแดนแดน
แต้มแต้มแต้มเออแต้ม ขอบคุณนะครับเค้กของขวัญวันเกิดก้อนใหญ่มากเลยร้าน
ขอบคุณค่ะ
Sunny Brew Sunny Brew อยู่ที่นาเกลือนะตรงข้ามอำเภอบางละมุงนะพี่เขาน่ารักมากเลยเอ็นดูครอบครัวเราเนาะ
แคือแบบคอยส่งเค้กมาให้ตลอดเลยน่ารักมากขอบคุณมากนะคะ
เออน่ารักมากอืม